สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัวปีที่ ห้า ค่ะ ที่เรายังคงมุ่งมั่นนำเสนอข้อมูลข่าวสารเรื่องของการเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตยธรรมาภิบาลสันติวิธี มุ่งนำความรู้สู่สังคมเพื่อประโยชน์ส่วนรวมและการสร้างการเมืองภาคพลเมืองที่ยังคงได้รับการสนับสนุนอย่างต่อเนื่องจากสถาบันพระปกเกล้าสถานีโทรทัศน์รัฐสภาและ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก ค่ะ ถ้าหากเราพูดถึงเรื่องของกฎหมาย หัวใจสำคัญของกฎหมายนั่นคือการบังคับใช้กฎหมายจะต้องมีความเสมอภาค สร้างความเป็นธรรม ลดความเหลื่อมล้ำ ไม่สร้างภาระให้กับพี่น้องประชาชน แน่นอนค่ะ รัฐบาลชุดนี้ให้ความสำคัญเรื่องของการเดินหน้าปฏิรูปกฎหมายของประเทศไทยมาโดยตลอดนะคะ เพราะเริ่มต้นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีมีการแต่งตั้งคณะกรรมการปฏิรูปประเทศด้านกฎหมายขึ้นมาและในตอนหลังค่ะ มีการตั้งคณะกรรมการดำเนินการปฏิรูปกฎหมายระยะเร่งด่วนขึ้นมาด้วย และมีการตั้งคณะอนุกรรมการขึ้นมาอีก เก้า คณะด้วยกัน เชิญตัวแทนของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการบังคับใช้กฎหมาย ภาคเอกชน รวมถึงนักวิชาการมาระดมสมองไปด้วยกันเพื่อพิจารณาว่ากฎหมายฉบับไหนมีความล้าสมัยต้องยกเลิกแล้วร่างขึ้นมาใหม่ กฎหมายฉบับไหนเพียงแค่ปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงก็เพียงพอแล้วสิ่งหลักๆเลย ณ เวลานี้กฎหมายต้องมีความทันสมัยและช่วยฟื้นเศรษฐกิจของประเทศได้ หลังจากที่เราได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด สิบเก้า แพร่ระบาด กฎหมายต่างๆ เป็นสิ่งที่จำเป็นที่จะให้ประเทศสามารถเดินไปข้างหน้า ขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้ ไม่ใช่เฉพาะเพียงแค่ New Normal แต่มองไปไกลถึง Next Normal แล้วนะคะ หัวใจสำคัญยังมีอะไรอีกบ้าง คนที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการปฏิรูปกฎหมายต้องมีความจริงจังและมีความจริงใจพักกันสักครู่ก่อน หลังจากนั้นในช่วงหน้า The Key จะมาช่วยเรา Unlock ค่ะ
ขณะนี้กำลังไหม้ลุกลาม
ที่ผ่านมา ประเทศไทย ต้องเจอกับหลายวิกฤต เราเหนื่อย เราล้ม เรายิ้มไม่ออก วันนี้เราเริ่มดีขึ้น แต่เรายังต้องการภูมิคุ้มกันที่เงินนับล้านก็สร้างไม่ได้ ภูมิคุ้มกันที่เรียกว่า น้ำใจ
คุณป้าครับ ให้ผมช่วยนะครับ
พึ่งพาซึ่งกันและกัน สร้างสังคมที่มองเห็นคนอื่น ภูมิคุ้มกันที่คนไทยเคยสร้างขึ้นมาเอง หลายครั้งต่อหลายครั้ง และภูมิคุ้มกันนี้จะทำให้คนไทยกลับมาแข็งแรง และยิ้มได้เหมือนเดิม ภูมิคุ้มกันประเทศไทย น้ำใจ พึ่งพาซึ่งกันและกัน สร้างสังคมที่มองเห็นคนอื่น เราช่วยกันสร้างได้ สถาบันพระปกเกล้า
คุณผู้ชมคะต้องยอมรับว่าการปฏิรูปกฎหมายก็ถือเป็นอีกหนึ่งเป้าหมายสำหรับประเทศไทยในการเดินหน้าปฏิรูปประเทศนะคะ เป้าหมายประโยชน์สูงสุดเราต้องการที่จะให้ยุทธศาสตร์ชาติสามารถจะเดินไปข้างหน้าได้ แต่พอกลับมาดูกฎหมายบางฉบับก็ต้องยอมรับละค่ะว่าจำเป็นต้องมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไข มีกฎหมายอีกหลายฉบับเช่นเดียวกันที่ดูแล้วล้าสมัยจำเป็นที่จะต้องยกเลิกและร่างขึ้นมาใหม่ ณ เวลานี้เวลาปัจจุบันเรื่องของการปฏิรูปกฎหมายของประเทศไทยเดินไปถึงไหนแล้ว วันนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยกันกับ The Key ของเรานะคะ ศาสตราจารย์กิตติคุณดรบวรศักดิ์อุวรรณโณประธานคณะกรรมการปฏิรูปประเทศด้านกฎหมายและประธานคณะกรรมการดำเนินการปฏิรูปกฎหมายในระยะเร่งด่วนค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับคุณนะครับ
อาจารย์คะการขับเคลื่อนการปฏิรูปกฎหมายของประเทศไทยชุดที่อาจารย์ดูแลอยู่ตอนนี้เดินไปถึงไหนแล้วคะ
วันนี้ แผนการปฏิรูปประเทศด้านกฎหมาย ก็มีอยู่สิบด้าน
ค่ะ
เช่น ปฏิรูปเรื่องแรกก็เป็นการปฏิรูปเพื่อให้กฎหมาย มีเท่าที่จำเป็น กฎหมายไม่เป็นการสร้างภาระให้แก่ประชาชน
ค่ะ
อันที่สองก็คือเลิกกฎหมายที่มัน ล้าสมัย
อืม
ที่มันไม่เป็นธรรม อันที่สามก็คือ ปฏิรูปกฎหมายเพื่อ ลดความเหลื่อมล้ำสร้างความเป็นธรรมขึ้นในสังคม
ค่ะ
อย่างเงี้ยนะครับ ไปจนกระทั่งถึงข้อสิบคือการปฏิรูปการ ประสิทธิภาพในการบังคับใช้กฎหมาย
ค่ะ
แผนทำเสร็จไปแล้วประกาศไปแล้วแล้วก็ หน่วยงานที่รับผิดชอบโดยเฉพาะสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาเนี่ย เขาก็ทำตามแผนไปได้ไกล เช่น ก็มีการเสนอพระราชบัญญัติ กำหนดหลักเกณฑ์การจัดทำร่างกฎหมายและประเมินผลสัมฤทธิ์ของกฎหมายประกาศใช้แล้วในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งกำหนดว่า ในการจัดทำกฎหมายเนี่ยต้องการมีการวิเคราะห์ผลกระทบ ผลกระทบทางเศรษฐกิจสังคมทางงบประมาณอะไรเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็ต้องมีการรับฟังความคิดเห็นของประชาชนทุกขั้นตอนแล้วเอามาใช้ประโยชน์ ตลอดจนต้องให้ประชาชนเข้าถึงข้อมูลกฎหมายได้ อันนี้ออกไปแล้วเป็นพระบัญญัติส่วนใหญ่คนที่ทำนี่คือกฤษฎีกา
ค่ะอาจารย์
แต่แผนปฏิรูปกฎหมายเรื่องอื่นๆเนี่ย ก็ต้องยอมรับนะ ว่าส่วนราชการอื่นๆที่ไม่ใช่กฤษฎีกาเนี่ย ช้ามาก
ทำไมถึงช้าคะอาจารย์
ผมก็ไม่ทราบก็ต้องไปถามคนที่รับผิดชอบอย่าง กฎหมายคุ้มครองทรัพย์สิน ที่ไม่มีผู้เรียกร้องที่เรียกทรัพย์สินตกค้างเนี่ย
ค่ะ
เช่นไปฝากเงินไว้ในแบงก์แล้วก็ไม่ได้ไป ถอนเลยไม่ได้ไปฝากเลยสิบปีบัญชีไม่เคลื่อนไหวเนี่ย เราก็เสนอ ว่าควรจะมีกฎหมายนี้ ความจริงกรรมการปฏิรูปกฎหมายเร่งด่วนก็ทำเสร็จแล้วคลังก็ไปดอง
ค่ะ
ยังไม่ตอบมาจนบัดนี้ หรือว่าเราบอกจะต้องมีการปฏิรูปการเรียนการสอนกฎหมายให้มีความรู้คู่คุณธรรม
ค่ะ
พอบอกเขียนในแผนอย่างนี้ สกอเดิมก็ยังไม่ขยับอะไร
อืม
มันก็อย่างมากที่สุดก็คือวันนี้ กรรมการปฏิรูปประเทศด้านกฎหมายก็ได้แต่รายงานต่อสภา
ค่ะ
แล้วก็ติดตามไปยังส่วนราชการว่าทำใช่ยังทำหรือยัง
อืม
ก็เป็นเหตุผลที่เขาตั้งกรรมการ ขับเคลื่อนการปฏิรูปกฎหมายในระยะเร่งด่วน
ค่ะอาจารย์
คือถ้าส่วนราชการไม่ทำเราก็เอามาทำเองได้แล้วเราก็เสนอ อันนี้ก็เป็นอีกชุดหนึ่ง ชุด ปฏิรูปประเทศด้านกฎหมายนะตั้งขึ้นตามพระบัญญัติ กำหนดแผนและขั้นตอนปฏิรูปประเทศตามรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
แต่ว่าชุดปฏิรูปกฎหมายเร่งด่วนเนี่ยนายกรัฐมนตรีตั้งขึ้น ในสำนักงานที่เรียกว่าปยป.แล้วก็เป็นเครื่องมือของนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
ที่จะติดตามเสนอกฎหมายก็ได้อะไรก็ได้ นะร่างกฎหมายเองเสนอกฎหมายเข้าสู่การพิจารณาของครม.ได้ในขณะที่ชุดแรกไม่มี
ค่ะ
อันนี้ก็คือเหตุผลของการที่ต้องมีสองชุด
พอมีสองชุดคณะกรรมการปฏิรูปกฎหมายระยะเร่งด่วนเนี่ยหัวใจหลักๆเหตุผลหลักๆจริงๆตั้งขึ้นมาเพื่อแก้อะไรอาจารย์
ตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะ ลงมือทำกฎหมาย ที่มันต้องเร่งด่วนไม่ว่าจะเลิกกฎหมายที่เป็นภาระหรือจะสร้างกฎหมายใหม่
ค่ะ
อย่างวันนี้กรรมการขับเคลื่อนการปฏิรูปกฎหมายในระยะเร่งด่วนเนี่ย เราก็ ทำอยู่หลายเรื่องนะ
ค่ะ
เรื่องที่หนึ่งก็คือ เราคิดว่า หลังโควิด มันจะเกิด ปัญหามากมาย
ค่ะ
ทั้งทางเศรษฐกิจสังคม เราก็มีคณะอนุชุดหนึ่งไปยกร่างเอาปลัดกระทรวงยุติธรรมมาวันนี้ ว่าคุณจะแจกวัคซีนยังไงให้ทั่วถึงคนรวยคนจนได้ฉีดเหมือนกัน
อืม ค่ะ
คุณจะช่วยเศรษฐกิจยังไงช่วย เอส เอ็ม อี ยังไง
ค่ะ
คุณจะทำให้ท่องเที่ยวกลับมาฟื้นคืนได้ยังไงมันต้องมี การ ปรับปรุงกฎหมายพวกนี้อยู่จำนวนหนึ่ง หรือเรื่องที่สองที่ อดีตผู้ว่าวีระไทยสันติประภพมามาเป็นประธานให้ ก็คือเรื่องการ เตรียมประเทศไทยเตรียมกฎหมาย
ค่ะ
เพื่อให้ประเทศไทยเข้าสู่ เศรษฐกิจ ดิจิทัล
ค่ะ
สี่จุดศูนย์ จริงๆ หรือว่าอีกชุดหนึ่งก็เขาก็ไปดูกฎหมายที่สร้างภาระให้กับประชาชน
ค่ะ
วันนี้ นี่คือตัวอย่างสามชุดความจริงมีตั้งห้าหกชุดนะ
อ่า
ตัวอย่างของผลงานของกรรมการขับเคลื่อน การปฏิรูปเร่งด่วนก็เช่น ผลักดันในสมัย รัฐบาลคสช.นะผลักดันให้เกิด
ค่ะ
กฎหมาย วิสาหกิจเพื่อสังคม เอาร่างมาแล้วก็ตรวจร่างแล้วผลักดันจนออกมาเป็นกฎหมายแล้วกฎหมายป่าชุมชน นี่เราก็ตรวจร่างกรมป่าไม้แล้วผลักดันออกมาเป็นกฎหมายแล้ว กฎหมายคุ้มครอง การขายฝากที่ดินเกษตรกรรมและที่อยู่อาศัย นี่ก็ผู้คุ้มครองคนจนที่ ที่เอาบ้านไปขายฝากเอาที่นาไปขายฝากนะ
ค่ะ
ไม่ให้ผู้ซื้อฝากซึ่งเป็นนายทุนเนี่ยเอาเปรียบก็ออกประกาศใช้แล้ว แล้วก็ วันนี้เราก็ผลักดันอีกหลายเรื่อง
ค่ะ
เช่นการจัดทำประมวลกฎหมายเพื่อให้ประชาชนเข้าถึงได้โดยง่าย
ค่ะ
ก็ เอาดร.บรรเจิดมาเอาทีมอาจารย์นิด้ามา แล้วก็มานั่ง ยกร่างพระบัญญัติเสร็จแล้ว นะกำลังจะเสนอเข้าสภา แล้วก็มาจัดทำประมวลกฎหมายที่ อ่านง่ายๆคือเปิดในนั้นน่ะ ดูกฎหมายได้หมดแทนที่ต้องไปค้นรายฉบับ ซึ่งค้นยาก
ค่ะ
อันนี้ก็คือกรรมการขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศเร่งด่วนเนี่ย เนื่องจากมันเป็นกรรมการของนายก
ค่ะ
มันก็เสนอกฎหมายได้ร่างกฎหมายเองได้เสนอกฎหมายเองได้ผลักดันกฎหมายได้ แต่ขณะที่ถ้าคุณเป็นปฏิรูปประเทศด้านกฎหมายเนี่ยคุณได้แต่วางแผนแล้วก็ตามเขา
อืม
ไปทำอะไรเองไม่ได้
ค่ะ อาจารย์คะ ถ้าเกิดถามในมุมของอาจารย์นะคะ อาจารย์คิดว่ากฎหมายที่ประเทศไทยมีอยู่เวลานี้เนี่ย เอื้อกับการปฏิรูปประเทศมากน้อยแค่ไหน ถ้าเกิดเทียบกันกับกฎหมายของต่างประเทศ
คือ อย่าไปพูดอย่างนั้นเลยเราไปเทียบเหมาเหมานั้นไม่ได้ต้องถามเป็นเรื่องๆไปแต่ว่า ถามว่ามีปัญหาที่จะต้องปฏิรูปไหมมี
ค่ะ
เพราะว่าส่วนหนึ่งกฎหมายไทยมันเก่า กฎหมายเดินเรือในน่านน้ำไทยเนี่ยออกสมัยปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด รัชกาลที่หกนั่นน่ะ
ค่ะ
วันนี้ปะผุกันมาแก้กันมา สามสิบสี่สิบ ครั้งแล้ว มันก็ยังไม่ใช่กฎหมายที่ทันสมัย
ค่ะ
หรือกฎหมายบางอันก็ออกมาในยุคที่มัน มัน ใช้เทคโนโลยีแบบเก่า
อืม
ซี ดี อย่างเงี้ย
อ่า
กฎหมายควบคุมผลิตภัณฑ์ ซี ดี
ค่ะ
วันนี้ ซี ดี หมดตลาดแล้ว
ไม่มีแล้ว
ยังเอาไปใช้ทำไม
ค่ะ
กฎหมายบางฉบับก็เป็นกฎหมายที่มัน อธิบายไม่ได้แล้วในยุคปัจจุบันแต่ยังใช้อยู่
ค่ะ ค่ะ
กฎหมายบางกฎฉบับ ก็ไม่เอื้อต่อการ เข้ามา ลงทุนของนักลงทุนหรือ ชาวต่างประเทศ
ค่ะ
กฎหมายคนเข้าเมือง ยกตัวอย่าง
ค่ะ
วันนี้คุณ ไม่รู้สิ อันนี้ผมยังไม่ได้ไปเช็ครายละเอียดนะ แต่น่าสนใจมากมีคนมาเล่าให้ผมฟังว่า คุณเข้ามาในฐานะเป็น tourist
นักท่องเที่ยว
มาจากลาวมาจากพม่า
อ่า
เสร็จแล้วคุณก็ ยื่นขอ เป็นคนทำงาน
ค่ะ
อนุญาตได้
ค่ะ
แต่ถ้าคุณเข้ามา ในฐานะ ผู้เชี่ยวชาญ เข้ามาแล้วคุณชอบเมืองไทยคุณจะเปลี่ยนสถานะ เป็น resident ผู้ลงทุน ทำไม่ได้
ไม่ได้
ไอ้อย่างเงี้ยมันมีเยอะมากในกฎหมายไทย
มันดูแล้วไม่เป็นเหตุเป็นผลเนาะ
มันไม่เป็นเหตุเป็นผลนะตรวจคนเข้าเมืองเนี่ยคุณรู้ไหมว่าคนเข้ามาในประเทศไทยเนี่ย ไปเช่าบ้านคุณนะ
ค่ะ
คุณต้องรายงาน
ต้องแจ้งใช่
พอเขาเดินทางไปเชียงใหม่ไปเที่ยวคุณก็ต้องรายงาน
ค่ะ
คำถามมันคือคนเช่าต้องรายงานทำไม แล้ววันนี้เทคโนโลยีมันมี มันทำแอปขึ้นมาได้ไหม
ก็ทำ tracking ไปสิ
เออก็ โอเค ให้เป็นหน้าที่ของ คนต่างด้าวที่เข้ามาอยู่ในโรงแรมนี้อ่ะบอกว่าอยู่ใช่ไหมก็ คลิก
ค่ะ
อ่ะคุณจะไปเชียงใหม่ใช่ไหมคุณก็บอกคุณไปเชียงใหม่ก็คลิก
ค่ะ
ไอ้อย่างเงี้ยมันใช้เทคโนโลยีเข้ามาได้มันไม่ต้องให้คนวิ่งไปที่ตม.อย่างเงี้ยเยอะมาก
อาจารย์คะถ้าเกิดว่าให้อาจารย์สรุปให้อีกนิดนึงปัญหาและอุปสรรคสำหรับการปฏิรูปกฎหมายของประเทศไทยสรุปหลักๆมีอะไรบ้าง สามถึงห้า ข้อ
คุณให้มาสรุปอย่างนี้มันก็พูดยาก หนึ่งกฎหมายมันล้าสมัย
ค่ะ
มันต้องเอากฎหมายที่ทันสมัยสอง กฎหมายมันสร้างภาระโดยไม่จำเป็นให้กับประชาชน ไอ้พันอย่างนี้ต้องเลิกจำกัดสิทธิเสรีภาพโดยไม่จำเป็นให้ประชาชนต้องเลิก
ค่ะ
สามกฎหมายมันสร้างค่าใช้จ่าย เพราะว่ามันเป็นขั้นตอนมันสร้างค่าใช้จ่าย มันก็ต้องเลิก
อืม
สี่กฎหมายมันให้ดุลพินิจเจ้าหน้าที่มากไป
ค่ะ ค่ะ
การที่เจ้าหน้าที่มีดุลพินิจมากไปมันก็เป็นที่มาของการเรียกรับทรัพย์สินหรือคอร์รัปชัน เราก็ต้องปรับกฎหมายให้ ดุลพินิจให้มัน ให้มันเหมาะสมไม่ใช่มากเกินไปและให้ตรวจสอบได้
ค่ะ
ห้ากฎหมายบางอันเป็นกฎหมายซึ่ง ควรจะมีและไม่มี
ค่ะ
อย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นเป็นตัวอย่างเท่านั้นน่ะมันจะลิสต์มันก็มีจำนวนเยอะ
เอาเป็นว่างั้นนี่เป็นเพียงแค่ช่วงแรกของรายการเท่านั้นนะคะที่ทำให้เราได้เห็นภาพอย่างชัดเจนแล้วว่าการปฏิรูปกฎหมายของประเทศไทยเนี่ย หัวใจสำคัญมีอะไรบ้างที่เราต้องดำเนินการแล้วในขณะเดียวกันนะคะคำถามยังคงเกิดขึ้นหลายคนบอกว่าปัญหาเกิดจากการตีความไม่ว่าจะเป็นการตีความของคนที่บังคับใช้กฎหมายรวมถึงคนที่จะต้องปฏิบัติเป็นผู้ที่อยู่ใต้กฎหมาย ใช่หรือไม่สำหรับอุปสรรคแล้วในขณะเดียวกันสังคมของประเทศไทยทุกวันนี้เป็นสังคมเศรษฐกิจดิจิทัลเราจะมีการแก้ไขกฎหมายอย่างไรให้ก้าวทันการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นพักกันสักครู่ก่อนหลังจากนั้นในช่วงหน้า The Key จะมาช่วยเรา Unlock ค่ะ ก่อนที่จะกลับไปพูดคุยกันกับ The Key ของเราต่อนะคะในช่วงนี้มีกิจกรรมเชิญชวนคุณผู้ชมร่วมสนุกกับทางรายการ The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัวปีที่ห้าค่ะเพื่อที่จะรับหนังสือ รายงานการศึกษาหลักนิติธรรมกับความเป็นกฎหมายสูงสุดของรัฐธรรมนูญ ระบบและกลไกการตรวจสอบความชอบด้วยรัฐธรรมนูญของกฎหมาย โดยอาจารย์ปัทมาสูบกำปังจากสถาบันพระปกเกล้าค่ะ เพียงแค่ตอบคำถามมาว่าการขับเคลื่อนการทำงานของคณะกรรมการดำเนินการปฏิรูปกฎหมายในระยะเร่งด่วนที่มีศาสตราจารย์กิตติคุณดรบวรศักดิ์อุวรรณโณเป็นประธานได้มีการแต่งตั้งคณะอนุกรรมการขึ้นมาทำงานอีกกี่คณะคะระหว่างข้อหนึ่ง เก้าคณะหรือข้อสอง สิบเอ็ดคณะทราบคำตอบแล้วส่งมาตามช่องทางที่ปรากฏอยู่หน้าจอในเวลานี้มาร่วมสนุกกับกิจกรรมไปด้วยกันค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะในช่วงนี้นะคะเรายังคงนั่งอยู่กับ The Key ของเราค่ะศาสตราจารย์กิตติคุณดรบวรศักดิ์อุวรรณโณในฐานะประธานคณะกรรมการปฏิรูปประเทศด้านกฎหมายและประธานคณะกรรมการดำเนินการปฏิรูปกฎหมายในระยะเร่งด่วนพร้อมกับคำถามสำคัญที่จะให้อาจารย์ช่วยอันล็อกให้กับเรานะคะเมื่อสักครู่นี้บอกไว้บอกว่าหลายคนบอกว่าปัญหาการปฏิรูปกฎหมายของประเทศไทยอาจจะอยู่ที่การตีความไม่ว่าจะเป็นจากคนที่บังคับใช้กฎหมายหรือประชาชนผู้ที่ต้องปฏิบัติตามกฎหมายอาจารย์มีมุมมองความคิดเห็นเรื่องนี้ยังไงคะ
คือจริงๆมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะฮะ ปัญหาเรื่องกฎหมายเนี่ย
ค่ะ
คุณนึกว่าเขียนยากเขียนและตีความ ไม่ใช่กฎหมายอย่างเดียวนะภาษามนุษย์ที่คุณพูดอยู่กับผมเวลานี้ ไม่ต้องเป็นกฎหมายก็ต้องตีความกันได้ทั้งนั้นแหละ
ค่ะ อ๋อ
แล้วถ้าปกติเนี่ยเขาก็ไม่ตีความกันแต่เวลามันเกิดทะเลาะกันเถียงกันมันก็ต้องตีความกันเมื่อภาษามนุษย์มี
ค่ะ
ความหมายได้หลายทาง
ค่ะ
แล้วกฎหมายใช้ภาษามนุษย์ มันก็มีปัญหาตีความเป็นธรรมดาแต่ไม่ใช่ปัญหาหลัก
ค่ะอาจารย์
ปัญหาอย่างอื่นมีอีกเยอะเช่น กฎหมายเนี่ยไม่คำนึงถึงเทคโนโลยีที่กำลังไปคุณพูดมาเมื่อตัวอย่างหนึ่งเมื่อสักครู่นี้บอกว่า ไปทำอะไรสักอย่างหนึ่ง จะขอทะเบียนบริษัทขอทะเบียนพาณิชย์ ก็ อ้าวราชการเป็นคนเก็บนี่ทำไมต้องมาขอที่ฉัน
ค่ะ ค่ะ
ทำไมราชการไม่ไปขอราชการเอง ผมจะเล่าให้ฟังนี้เรื่องจริงไม่อิงนิยายเลยนะ วันนี้รองประธานศาลปกครองท่านหนึ่งจะไปเอ่ยชื่อเลย
ค่ะ
ท่านก็ไปติดต่อเขต ไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย ไอ้เขตมันก็บอกว่า ขอสำเนาบัตรประชาชนทะเบียนบ้าน ท่านรองประธานท่านนั้นท่านก็บอกว่า คุณมาขอผมทำไมคุณเป็นคนเก็บเอกสารนั้นไว้
ค่ะ
ทั้งบัตรประชาชนผมคุณก็มีอยู่ในเครื่องคุณทะเบียนบ้านคุณก็มีตัว ตัวจริงอยู่ในเครื่องคุณ แล้วคุณมาขอผมทำไมทำไมจะต้องมาให้ผมไปเสียตังค์จ่าย ถ่ายเอกสารนี่ตัวอย่าง
ใช่ ค่ะ
คือ มันเป็นเพราะหนึ่งข้าราชการเอาความสะดวกตัวเองผลักภาระให้ประชาชน สองเทคโนโลยีมีมันก็ไม่ทำวันนี้เราก็พยายามเขียนกฎหมายอยู่
ค่ะ
ในคณะกรรมการพัฒนากฎหมายของกฤษฎีกาเนี่ยที่มีอาจารย์มีชัยเป็นประธานเราก็บอกว่าเราจะออกกฎหมายพระราชบัญญัติปฏิบัติราชการทางอิเล็กทรอนิกส์ เราก็บอกเลยว่าต่อไปนี้
อืม
ประชาชนไปติดต่อกับราชการจะติดต่อทางอิเล็กทรอนิกส์ก็ได้
ค่ะ
ส่งอีเมลไปหาส่วนราชการก็ถือว่าส่งแหละ แล้วก็เอกสารอะไรทั้งหลายแหละที่จะเรียกออกจากชาวบ้านเนี่ย คุณไปเรียกออกจากคนออกนู่น คุณอยากได้บัตรประชาชนใช่ไหม
กระทรวงมหาดไทยนู่น
คุณก็ติดต่อเชื่อมโยงคอมพิวเตอร์ไปไม่ต้องเดินไปด้วยซ้ำไป
ค่ะอาจารย์
เอาคอมพิวเตอร์มัน ผูกติดกันเชื่อมโยงกัน
เชื่อมโยงกันอยู่แล้ว
แล้วคุณก็ดูข้อมูลเอา
อาจารย์ขานั่นหมายถึงว่าตอนนี้เนี่ยก็ยังมีกฎหมายอีกเยอะเหมือนกันที่จะต้องเดินหน้าในการปฏิรูปจะได้ทันกับสังคมเศรษฐกิจดิจิทัล
โอ้ยเยอะมากเยอะมาก
แล้วเราจะก้าวทันไหม
มันถึงต้องมีหลายชุดไงเพราะชุดเดียวมันทำไม่ไหว ชุดเดียวไม่ทำไม่ไหว
ค่ะ ค่ะอาจารย์
แล้วบางทีมันไม่ใช่ตัวกฎหมายแม่ที่เป็นพระราชบัญญัติ
ค่ะ
ไอ้ที่มันรุงรังรุงรังและทำให้เราต้องเดือดร้อนเนี่ยคือกฎหมายลูก ไอ้พวกกฎกระทรวงระเบียบประกาศของกรมบ้างของอธิบดีบ้าง
ค่ะ ค่ะ
ไอ้พวกเนี้ยที่มาเขียนเขียนกันแล้วนึกว่าไม่สำคัญเนี่ยความจริง ที่เขาบอกว่า รายละเอียดที่สำคัญมากนะมันมีคนพูดผมว่าดีอะ
แบบนี้เราจะเห็นกฎหมายออกมาอีกอีกเยอะ ถูกไหมเพื่อที่จะให้เข้ากับสังคมเศรษฐกิจดิจิทัลของประเทศไทยที่จะก้าวไปข้างหน้า
มันก็เป็นกฎหมายประเภทที่มาแก้ปัญหาที่กฎหมายเก่าๆสร้างไว้
สุดท้ายอาจารย์คะเราบอกไว้แล้วว่ายุคของการปฏิรูปเราต้องการให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นแล้วเราต้องการลดความเหลื่อมล้ำทำให้เกิดความเป็นธรรมขึ้นในสังคม
ไอ้ไอ้เปล่าพวกนี้
อาจารย์ช่วยได้แค่ไหน
มันเป็นการตัดสินใจทางการเมืองที่ต้องการความกล้าหาญ
ค่ะ
อย่างมาก ผมยกตัวอย่างว่า คุณจะลดความเหลื่อมล้ำแปลว่าคุณต้องไปช่วยคนจนใช่ไหมคนจนให้เขาได้รับการรักษาพยาบาล ให้เขาได้รับที่เรียนดีๆ
ค่ะ
ให้เขามีงานทำ ไอ้ทั้งหมดนี้มันต้องใช้เงิน
ค่ะอาจารย์
เมื่อมันต้องใช้เงินเนี่ยคุณไปเอาเงินจากไหน คุณก็ต้องเก็บภาษี
ใช่
ทีนี้ภาษีเนี่ยมันก็มีหลายประเภท เวลาเนี่ยภาษีที่ ไม่เป็นธรรม คือ วี เอ ที
ค่ะ
เพราะว่าคนจน ซื้อสินค้าก็จ่าย เจ็ดเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
มหาเศรษฐีซื้อสินค้าก็จ่าย เจ็ดเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ทิชชู่กล่องหนึ่งเนี่ย เสียภาษีเท่ากันนะ
ค่ะอาจารย์
ระหว่างคนมีเงิน หนึ่งหมื่นล้าน
อ่าใช่
กับคนมีเงินสามร้อยบาท
ค่ะ
วี เอ ที มันจึงโอเคแหละมันจำเป็นต้องเก็บ แต่ภาษีอื่นมันก็ต้องปรับเพราะเมื่อคุณจะไปช่วยคนจนคุณก็ต้อง tax เก็บภาษีถามว่าเก็บจากใคร
ค่ะ
ไปหาเลือดจากปูคือคนจนไม่ได้คุณก็ต้อง tax คนรวยมาช่วยคนจน
ค่ะ
คุณเอาไหมเพราะฉะนั้นถ้าคุณจะลดความเหลื่อมล้ำ ก็แปลว่าคุณต้องดูโครงสร้างที่กฎหมายวางเอาไว้
ค่ะ
โครงสร้างในเรื่องดอกเบี้ย วันนี้กฤษฎีกากำลังแก้ กฎหมายแพ่งบอกว่าดอกเบี้ยตามกฎหมาย ร้อยละ เจ็ดจุดห้า โอ้โหร้อยละ เจ็ดจุดห้า เนี่ยมัน มันยิ่งกว่าปันผลดีๆซะอีกอะ
เยอะ ค่ะ
มันโบราณแล้ว
ค่ะ
คณะกรรมการพัฒนากฎหมายก็บอกว่าไอ้ดอกเบี้ยร้อยละ เจ็ดจุดห้า เนี่ย มันเคย work เมื่อดอกเบี้ยใน ตลาดมันสูงจริงๆเช่นร้อยละสิบห้า
ค่ะ
แต่วันนี้ดอกเบี้ยในตลาดมันเท่าไหร่อะ ฝากออมทรัพย์เจ็ดสิบห้าสตางค์
น้อยมากเลยอาจารย์อืม
ฝากประจำ สองปีสามปีคุณก็ได้แค่บาทกว่าๆ
ค่ะ
เขาก็จะแก้ลดดอกเบี้ยลงมา เจ็ดจุดห้า ไม่ได้แล้ว
ค่ะ
กำลังแก้ แล้วมันจะมีกฎหมายอย่างนี้อีกเยอะมาก คำถามก็คือว่า เราจะทำไหม ทางเทคนิคไม่ยาก แต่ที่มันจะยากก็คือ
แล้ว อ่า
คนที่จะผ่าน หนึ่งคือคณะรัฐมนตรีสองคือสภา
ค่ะ
จะผ่านไหม
งั้นเอาเป็นว่าหลังจากนี้ต่อไปเนี่ยคงจะต้องขออนุญาตมาคุยกับอาจารย์ต่อเพราะว่ายังมีอีกหลายเรื่องนะที่เกี่ยวข้องกับการปฏิรูปกฎหมายแล้วเรายังไม่ได้คุยกันวันนี้ขอบพระคุณท่านอาจารย์นะคะมาพูดคุยกัน
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ค่ะอย่างที่เมื่อสักครู่นี้อาจารย์เล่าให้ฟังนะคะในหลากหลายมุมหลากหลายมิติเกี่ยวกับเรื่องของการปฏิรูปกฎหมายของประเทศไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของระยะเร่งด่วนเรามีวัตถุประสงค์เรามีเป้าหมายสำคัญหลายอย่างทีเดียวแต่จะเดินได้ตามเป้าหมายที่ตั้งไว้หรือเปล่าอย่างที่อาจารย์บอกไว้ก็ต้องรอดูผู้มีอำนาจจะว่าอย่างไรบ้างนะคะคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการ The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัวปีที่ห้าของเราได้ตามวันและเวลาที่ปรากฏอยู่หน้าจอในเวลานี้นะคะเรายังคงได้รับการสนับสนุนอย่างต่อเนื่องจากสถาบันพระปกเกล้าสถานีโทรทัศน์รัฐสภาและ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก ค่ะเนื้อหาของรายการก็จะมีหลากหลายจะเข้มข้นขึ้นทั้งประเด็นทางการเมืองเศรษฐกิจสังคมการเมืองภาคพลเมืองรวมถึงเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับไวรัสโควิด สิบเก้า ด้วยถ้าหากว่ามีคำถามหรือต้องการจะแนะนำติชมรายการสามารถส่งผ่านมาบอกได้นะคะที่ inbox Facebook สถาบันพระปกเกล้า ยี่สิบ ท่านแรกได้รับของที่ระลึกจากทางสถาบันวันนี้หมดเวลาของรายการแล้วท่านอาจารย์บวรศักดิ์ดิฉันณัฐชาวีและทีมงานทุกคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ